ประเด็นพี่น้องถามว่าฝากเบียร์ในวาดีอะห์ ฝากรักษาทรัพย์ ฝากเบียร์ฝากรักษาทรัพย์ไว้กับ องค์กรหรือสหกรณ์แห่งหนึ่ง พร้อมด้วยเจ้าเบียร์นี่พี่น้องอนุญาต ให้กับหน่วยงานสหกรณ์เนี่ย นำไปใช้จ่ายได้ แต่หลักการฝากนี่คือฝากเพื่อรักษาทรัพย์ วะดีอะห์ เหลือใส่ต้นไม่ฝากมุดรอบะห์หรือชะริกะลงทุนเสียละ เงินเคยมันมากแรง ชานยิตุระเบิกไม่ได้ซึ่งว่าน่ะโน่นนี่นั่นนี่เนาะ ชานที่ฝากไว้เฉยๆแบบวะดีอะห์นี่ สากลว่าชานฝ่ามุนพรางอัน บอกเลยตัวเร็วนะ เบียร์ต้นนั่นแหละนะแต่ถ้าตนมีความประสงค์มีความจำนงมาเอาลบต่อใด ได้ไม่มีปัญหาทางเราพร้อม เห็นเบียร์ตนตั้งอยู่วางๆตั้งไว้เดยวันนั้นแหละ ชานพาไปใช้ใจพราง ลักษณะเช่นนี้พี่น้องครับถูกตรงไหม ใช่ได้ไหม เนาะพันนี้ มันยากพี่น้องครับนะหลักการบริหารของ กลุ่มที่เขาไม่ยึดถือมัซฮับนี่มันง่าย ไปเลยไปออกตัวไหนพี่น้อง พอพัดเดตรงไหนพอเห็นสาวว่าส่งกลิ่นมีชองกันเลี้ยวไปได้หมดอะไร แต่ถามว่าที่ต้นทำพันนี้นี่ต้นถือมัซฮับไหนล่ะ เอ๊ะมัซฮับนบีดูจัน จบปังผล เราชาฟีอี ตนถือชาฟีอีชานมัซฮับนบี ร้อยว่าพี่น้องถึงสุดยอดเลย จบปังผลที่นั่นนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมว่าเอาตามที่เราเข้าใจเนาะหลักการของเรานี้ วาญิบจะต้องเบิดมัซฮับ แล้วแต่นะเช็คก็ดีเกแต่งไว้เล่มหนึ่งไม่เจอเรื่องเบิดมัซฮับนี่ฮารัมหรือไม่ฮารัมนี่ เช็คก็ดีมันดีลีนะเนาะเกกะเตงตำราไว้เล่มหนึ่งก็สรุปว่า วาญิบจำเป็นเราจะต้องสังกัดมัซฮับ ในเรื่องฟิก ในเรื่อง อะไรล่ะพี่น้อง ทุกๆเรื่องอะไรนะต้องมีมัซฮับทางด้านระบบอิบาดัตนะมุอามาลาตเนี่ยการทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆเนี่ย ต้องมีมัซฮับ ดังนั้นในมัซฮับชาฟีอียะห์ก่อนพี่น้อง มัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือเนี่ย ฝากเบียวาดีอาฝากไปแล้ว แล้วกาอีเซนอนุญาต ให้สากลนำไปจับจ่ายใช้สอยเหมือนที่ว่ามานี้ ถือว่าไม่ซอเป็นการอังกัดที่ป่าสิทธิ์ อังกัดนี้ข้อตกลงนี่ไม่ซ้อนั่นพี่น้อง อังกัตติปาสิท เมื่อการอังกัตติภาสิทธิ์โดยหลักการเจตนาตาอาติลอุกูดิลฟาซิดะนี่ฟาฮุวะฮารอมุนฮาราม นี่ผู้มันยอม มันฮาลาน ในด้านที่ยอมและฮาลานนั้นพี่น้องก็คือไม่บาปด้านนั้นเพราะเจ้าตัวมันยอม ไอเรื่องฮารัมตรงนั้นนะเนาะไม่ฮารัมเลยแต่มาติดฮารัมตรงคดีที่เจตนาทำการอังกัดตกลงที่ไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนาในแนวทางมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือ ห้ามติดตรงนั้นเลยล่ะ คือพิจารณาได้สองด้านพี่น้อง หนึ่งมัน ก่อนนำเบียร์หรือนำสิ่งของแต่เป็นของนะเนาะไปใช้จ่ายนี่ ถือว่าอังกัดเรื่องวาดีอาภาสิทธิ์เพราะจุดประสงค์ของวาดีอาก็คือรักษาทรัพย์อย่างเดียวเพื่อเอาผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือมักซุดป่าไม้ของวาดีอา แต่ถ้าวาดีอาเพื่ออีเสกส่วนว่าผลประโยชน์ปนันมัซฮับชาฟีมองว่านี่วาดีอาสอดทราย หยัดทรายพี่น้องนี่ เพราะป่าไม้ของวาดีอาคืออามานะหวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุญมากนั่นแบกของเพื่อนไปน้องแต่ว่านั้นแหละอามานะนะโนยี่โต นี่คือมักซุดป่าไม้ของวาดีอา สองในด้านเทวาหลังจากสิ่งของนั่นพี่น้อง เป็นสิ่งของหรือเป็นเบียร์ ถ้าเราฝากสิ่งของเช่นฝากรถ ฉันฝากไว้บนต้นสักเดือน สักช่องวัน ต้นเคไปนัดไปลาดได้ก็เอาไปตา เพราะว่าผู้ฝากไปเอ่ยคำนั้นพี่น้องอีเซนนายปั๊บเนี่ย จากวาดีอะห์นั้นพออีเซนนายว่าต้นไปนัดกับต้นเคไปมั้งไม่ผือชานาย จะกลายเป็นอาริยะเป็นการยืม ถ้าเป็นสิ่งของนั้นเป็นการยืม พอเป็นการยืมปั๊บพี่น้อง ฝากที่เดียวอังกัดนั้นอังกัดคือถ้าฝากรถปั๊บแล้วอีเซนให้เขาเคกันผู้รับฝาก ถ้าฝากเสื้อไว้กันเลย แต่ต้นหนาวก็ใส่ๆก็ได้เสื้อหนาวจานใส่ดีอีเซนให้กัน อังกัดที่เดียวพี่น้องไปทะลุถึงสองบทก็คือบทวาดีอะห์และก็บทอาริยะห์ พอมาผสมประสานพันนี้นี้มัซฮับชาฟีอียึดถือว่า เป็นการอังกัตติฟาซีดานี่ปาซิตทั้งคู่ เผยแล้วเนาะ เอาเหมือนในหนังสือบุเยริมีลันคอเตบเล่มที่3หน้าที่297กอลยูบีเล่มที่3หน้าที่182มุกนีเล่มที่3หน้าที่104และก็ฟิกชาฟีทุกเล่มส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างปันนี้พี่น้อง กอลาฟิลกาฟีชาวของกิตับกาฟีบอกว่าเล่าเอาดาอาฮูบาฮีมาตันนายโกฟากบาฮีมะสัตว์ตัวหนึ่งไว้ที่นายโก ฟากอะไรพี่น้องมาเลยเนาะเอาฟากมาไว้สักตัว วาดีอานั่นฟากนั่น วะอาซีนาลาฮูฟีรูกูบิฮาเลกะเราอีเซน เจ้ามันนี่เอ้ยตนเคก็เคแล้วไม่พลือ อีเซนให้ เอาเซาบันหรือฟากเสื้อไว้ที่เปื่อนสักตัวหนึ่ง ว่าอาซีนาลาฮูฟีลุบซิฮีและเราอนุญาตให้เขาใช้ ฟาฮุวาอีดาออนฟาซีดน นี่เป็นการฟากที่ปาซิต ฟาซิตพี่น้อง ลิอันนะฮูชารตอฟีฮิมายุคอลิฟูมุกตาดอฮูเพราะเราไปว่างเงื่อนไขเราไปอีเซนนั้นไปขัดแย้งกับมุกตาโดป่าไม้ของเรื่องอีดาของการฝาก ของวะดียะ และมาตอบทายว่า ฟาอินตาลีฟัตกับลารูกูบวันอิสติมานพอเช้ามันอีเซนปั๊บเราไม่ได้เข้มาก็ที่พี่น้องมามกุบตาย ลำยัดตัวมัน เราผู้รับฝากไม่ต้องดอมันไม่ต้องชดเชย เอาบะดาหูหรือเราปาไปเคแล้วเพื่อนว่าเคถ้าไม่ปรือขวบไปตึงไปลาดปลาละมามันเน่งเน่งมาก็ตายพี่น้อง ไอ้นี่นี่ดอมีนาผู้รับฝากต้องดอมันชดเชย เหตุผลลิอันนะฮะอาริยะตน ฟาซีดาตน พอใช้ผลประโยชน์ปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นอาริยะเป็นการยืม แต่ขณะเดียวกันเบียร์ที่เราฟังเนาะ สักว่านี่เราฟักมาฟักเสือได้ไหมเนาะเบียร์หรอกเนาะ หาเบียร์ ถ้าพอเป็นเบียร์ปั๊บนี่พี่น้องครับเขาไม่เรียกว่าอาริยะเขาไม่เรียกว่ายืม พอเบียร์มันพาไปใช้ปั๊บมันฮีลังอินแล้วเนาะ ก็เรียกว่ากอรดูหรืออิกอติรอดบุรฮูตัง แสดงว่าถ้าเราไปฝากเบียร์ปั๊บวาดีอาฝากไว้ปั๊บนี้ เราอีเซนด้วยอนุญาตด้วยเนาะให้สากลเอาไปใช้จ่ายนี่แสดงว่าหนึ่งวาดีอาเลยมาสอนกับเรื่องก็ดูเรื่องเบิร์ฮูตัง ไปเบิร์ฮูตังไปติดเด ในเบียร์วาดีอาที่ฝากนี้ ไอ้นี่ถือว่าไม่ซ้อนอตามมัซฮับชาฟีอียะห์ เหมือนดังระบุในกิตับอัลบายานฟี มัซฮบิลอิมามชาฟิอีเล่มที่6หน้าที่494บอกว่า วะลายายูซุลิลมูดะ ไม่ฮารอสให้มูดะ ผู้รับฝาก สากลนั่นเลยเนาะ ผู้รับฝาก อายะกอตาริดอไปเบอร์หูตัง ไปปิดไปติดเด อัลวาดีอาตากับวาดีอาของฝาก แสดงว่าของฝากที่พี่ดองเอาเบียร์มาฝากนี้ถ้าสากลเอาเบียร์ไปโกนนี่ไปจ่ายไปหมุนนั่นฮุกมจะเป็นการอัลลิกอติรอดหรืออัลกอรดูเป็นการเบอร์หูตัง แสดงว่ามันโซนอยู่วาดีอามาโซนอยู่กับกอรดูเบอร์หูตังขณะเดียวกันไม่ฮารุสไอมูดะผู้รับฝาก เอาของที่เขาวาดีอาเนี่ยไปเป็นดีก็คือ บ้านเราว่าถ้ากับว่าสากลยืมเบี้ยโลกาโกน อันเล็กง่ายๆ ไม่ยืมที่ บโลกาว่าอีเซนหานั้นเลยเป็นอีเซนนั้นเลยก็คือ เป็นการยืม เป็นการเบิดหูตังแล้วเนาะ นะเดี๋ยวเล่งว่ายืมไม่ซ้อลาวนะพอของมันทีลังอิน เป็นการกอรดู เพราะฉะนั้นลายายูซุลิลมูดะนี่อายะกอตาดิรอนอายะกอตาริดอลวาดีอาตาอันนี้ใช้ไม่ได้ มีฮารุส อีละเว้นก็ตั้มกันปันนั่นเป็นวัลโลอาลัมไปน้องไปท่ามเล่บทจริยัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันสับไหนว่าอยู่พรือ เอ๊พันนี่เสียถาเด้มังว่า มันต้องทำพรือล่ะ ต้องคลาดอิดเนาะ แต่ว่าพี่น้องครับว่าก็ละมาลีกนทารอเลมุมมองของอิหมัมมาลีกีเนี่ย เนาะเรื่องนี้เนาะ อิหมัมมาลิกีว่ายายูซูลาหูอายะกอตาริดอฮาฮารุสอนุญาต สากลนี่ก็คือ berhutang ได้ เป็นเดได้ เอาได้ของที่เขาฝากนี่พาไปจ่ายนี่ ลีอันนาเกานะฮาฟีซิมมาติฮีนันอาฟาซุ ลิลมาลิกีเพราะของที่ฝากนี้อยู่กับสากลนี้พี่น้องกับอยู่ในความรับผิดชอบของสากลนี้ สิ่งที่ฝากนี้อาฟาซเตลเบเปเลฮารอ เป็นสิ่งที่ถูกปกป้องรักษาเบียนี้ดีกว่าเจ้าของมันลาว ไปอยู่ที่มือของสากลดูแลไม่ฟ้ามาโจรก็ไม่ลากบางบ่าวติดกลองไว้กลองรอบรุ่น <laughs> ปลอดภัย เลยมัซฮับมาลิกีมาเลกว่าได้ไม่ปรือ จากกิตาบอันบายานฟีมัซฮับิลอิมามิชาฟีอีเล่มที่6หน้าที่494หรืออาจจะมีนาหรือยูซูคลาดเคลื่อนมั่งเนาะแล้วแต่ตัวโบกของการพิมพ์ แล้วแต่โรงผลิตโรงพิมพ์ อ่ะ ใส่ไปทางมาลิกีแล้วเด้บางว่า วันก่อนไปฮัมบาลีทิ้งแล้วเนาะ อันนี้มามาลิกีแล้วเด้ <laughs> เพราะนั้นเรื่องนี้แน่นอนพี่น้องครับถ้าเดินมัซฮับชาฟีอียะห์นี่ไปไม่รอด มันติดพี่น้อง คลองเชิงนะแต่เป็นหัวไม่ว่ามันคลองเชิงเอง มันติด เอาขนาดเราทางสากลเลี้ยวทางผู้ที่มาฝากตองเข้าใจตรงกันนะ ทองเข้าใจตรงกันว่าเรื่องนี้นี่เราเนี่ยตักลิดตามมาลิกีกันนะ พอเล่ตามมัซฮับมาลิกีพี่น้องกับการตักลิดนี้ ก็ต้องยึดมั่นว่าดาเลนของมาลิกีมีน้ำหนักมากกว่าหรือเท่าเทียมว่ากันไปเนาะอย่าให้เกิดการตันเฟกอย่ากอซดเป็นคนวัวหม้อลบเลียง เพราะเราทำให้ทำบันีระบบเศรษฐศาสตร์ของอิสลามในสังคมปัจจุบันเราไม่สามารถจะเติบโตได้ พัฒนาชุมชนไม่ได้เพราะชาฟีนี่มันเคร่งครัดนางกฎระเบียบมันมาก เนี่ยรักษาชารัตต่างๆของมัซฮับมาลิกี เอาสมมติเราจะตามมาลิกีแล้ว แต่ขณะเดียวกันในมัซฮับมาลิกีนี่มันมีตรงนู้นลาวเลยพี่น้อง การรับของฮะดียอ ถ้ามัซฮับชาฟีอีนี่ชาฟีที่เราถือพี่น้องเจ้าเดสากรอเบียเราไปเลวนั้น โดยไม่ได้เงินเคยไม่ได้ว่างเงินเคยนะเนาะ ของชาฟีอีนี่ยินยอม พอเราไม่ได้ว่างเงินเคยเจ้าเด อะไรสากรอเบียไปทำนู่นทำนี่นะเนาะเราผู้ฟากนี่เจ้าเบียเราไม่ได้ว่างเงินเคยว่าตนให้ลบชั้นเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ไม่มี ถ้าของมัซฮับชาฟีอีนี่ ลูกดีให้มากกับเจ้าดีโดยเจ้าดีไม่ได้ชารัตนี่รับได้ แต่ขณะเดียวกันการเคร่งครัดของมัซฮับมาลิกีนี่ฮารัมรับฮะดียอจากลูกดี ผู้นั้นสากลจะว่างว่า ฉันออกเบียก่อนนะ ขาดว่ากำไร ถ้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ ตัดออกไปเลยวักนี้พี่น้อง ไม่ตรงเลง แต่ถ้าสากลว่าเอ้ยนี่ฉันเอาเบียร์ตนไปก่อนนะตั้งเฉยๆนี่ ถ้าได้กำไรมานั้นขาดว่าเลยฮะใช้ขาดว่าสักอีกผู้ห้ามกำหนดกำไรแล้วเนาะ ขาดว่าถ้าได้มาตนจะได้ กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์โคนี้ห้ามใส่ เพราะถ้าใส่ปั๊บแต่เดียวนี้ อะไรล่ะพี่น้อง มันก็นึ่งข้าวในครอบที่เป็นเรโบลาวเลย เนี่ย ข้าวในครอบเป็นเรโบ ถึงเสร็จแล้วสองของมัซฮับมาลิกีถึงไม่ใส่ชารัตก็ดีฮาดียอของลูกดีที่ให้เจ้าดีนี่เจ้าดีก็รับไม่ได้เคร่งครัดถึงขนาดนั้น ถือว่าก็อยู่ในเรโบเหมือนกัน ถึงที่นั้นทำหรือพี่น้อง มัซฮับมาลิกีว่าฮารูมาอาลันมุกริดฮารัมบนมุกริดเจ้าเดนี่ สมาชิกนี่ ฮาดียาตุฮูไอฮาดียาตุนมุกตาริดลิรับบินมานของฮาดียอ จากลูกเดนี่รับไม่ได้เลย เพราะอยู่ในคำว่าเรโบ เพราะฉะนั้นทางออกหนอพอที่จะขับเคลื่อนไปได้ เจ้าเบียนี้สากลเล้งให้ชัดตนไหวเตบ้านนั้นลูกล้านตนจีหลวงเอา โจรมันจีขึ้นบ้าน ตนเอามาไหวที่เราสากลนี้เราดูแลอามานะรับผิดชอบความปลอดภัย เท่านั้นพ่อพี่น้องไม่ต้องไปยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทน อันนี้ตามมาลิกีเดียวเนาะตามมาลิกีเดียวที่ว่าเราเดินว่าได้เดียวนี้แต่เรื่องกำไรห้ามนำไปเสนอให้แก่ มุกริดให้แก่สมาชิก เกี่ยวกับ เนื่องจากว่าเราเอาเบียร์เข้าไปบริหารมานี่ ถ้าเนื่องจากตรงนั้นก็ไม่ได้ นะฮะ โน ถึงตรงนี้นี่พอมาลิกีนี่พอเราเล่เรื่องของปันนี้นี่มันเคร่งครัดลาวแต่ถ้าของมัซฮับชาฟีอีนี่ก็ไม่ว่างเงินเคยก็ไม่พลือนะโลกดีมีน้ำใจ เรารับได้มันจะต่างกัน นะเนี่ย ได้อย่างเสียอย่างเพราะฉะนั้น เนาะก็ให้สมาชิกมาฝากให้เขาบายใจเสียว่าเบียร์เราไม่ไปไหนพร้อมที่จะเอาลบ ฝากไว้เทเราเลยปลอดภัยเรื่องกำไรไม่ต้องคุยกัน พอที่จะไปได้มั้ยเนาะ แต่ถ้าตนสมาชิกมาฝากต้องการเอากำไรนี่เนาะตนอย่าฝากวาดีอะเลยตนมาฝากมุดอรบะห์เด้ตนมาฝากชาริกะเด้ช่องทางนี้คือช่องทางสร้างกำไร ถ้าช่องทางรักษาทรัพย์ตนฝากวาดีอะห์ตนไม่ได้เลยแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ติดทำผืนนั่นเบียร์ตนตั้งไว้เฉยๆก็อาจารย์อีป้าไป ทำนู่นทำนี่อาจารย์ว่าไม่พลืออันนี้ไปทางด้านมัซฮับมาลิกี เนาะพอที่จะ เป็นช่องทางได้แล้วเนาะ ถึงส่วนโครงสร้างอื่นๆพี่น้องจะไปปรับ ไปเติมเต็มแบบไหนอย่างไรก็อย่างน้อยการที่เราทำอยู่พี่น้องโดยเราไม่มีช่องทางที่จะเดินนี่ก็ถือว่ามันก็ไม่สวยงามอยู่แล้ว เนาะวัลลอฮุอาลัม
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์